กล้าดีนะครับเป็นโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับที่เปิดโอกาสให้นักศึกษานะครับใช้เวลาว่างมาปลูกผักเพื่อเป็นรายได้เสริม เดี๋ยวไปดูโครงการนี้กันครับ
ชื่อก้องครับธนากรทองมากครับ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เป็นนักศึกษาสำนักวิชาเทคโนโลยีการเกษตรครับอยู่ชั้นปีที่3ครับ
มีสาขาไหมครับผม
ที่นี่จะแบ่งเป็นหลักสูตรครับเป็นหลักสูตรเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมนะครับ แล้วก็ในหลักสูตรเกษตรศาสตร์เนี่ยครับก็จะแบ่งเป็น2สาขาหลักก็คือสัตวศาสตร์แล้วก็พืชศาสตร์ครับ อันนี้ก็คือส่วนของพืชศาสตร์ก็จะมีการ โครงการผักปลอดภัย นะครับ ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก็จะมี การกิจกรรมยามว่างนะครับก็จะมีการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ น้องๆปี1ปี2ที่ว่างงานก็จะมาช่วยอาจารย์ในการ เตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับในการ ปลูกเนี่ยครับ แล้วก็รอระหว่างในการรอเมล็ดพันธุ์ที่เติบโตเนี่ยครับเราก็จะไป ขัดโรงเรือนทำความสะอาดโรงเรือนครับแล้วก็หลังจากการทำความสะอาดโรงเรือนเนี่ยครับเราก็จะเอาต้นกล้าผักเนี่ยครับใส่ในเขาเรียกว่ากระถางนะครับที่เป็นถ้วยแล้วก็ สามารถไปเตรียมในโรงเรือนได้เลยครับ
ช่วยอธิบายวิธีการเพาะกล้าคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับ
วิธีการในการเพาะกล้าเนี่ยครับก็จะมีแผ่นฟองน้ำนะครับฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับที่มีการกรีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ ถ้าเป็นผักไทยนะครับเราก็จะมีอัตราการงอกที่เยอะหน่อยเราก็ใส่ ในหนึ่งช่องเนี่ยครับก็จะใส่แค่ประมาณ2เมล็ดนะครับ เพื่อที่จะดูว่ามันเติบโตยังไงแค่ไหนครับแล้วก็ หลังจากการเพาะประมาณ 2-3 วันเนี่ยครับก็จะมีการ เริ่มที่จะแตกรากออกมานะครับ แล้วก็ประมาณ1อาทิตย์ครับจะมีการเริ่มแตกใบออกมาครับ โดยการเพาะเมล็ดเราก็จะใช้แบบพวกไม้จิ้มฟันนะครับเอาไม้จิ้มฟันจุ่มน้ำเล็กน้อยนะครับแล้วก็เอามาแตะที่เมล็ดแล้วก็หยอดใส่ เป็นช่องนะครับช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ในช่องนี้ก็สามารถเวลาปลูกนะครับก็สามารถ ดึงออกมาได้เลยครับมันจะเป็นบล็อกที่สามารถดึงออกมาได้เลยแล้วก็นำไปใส่ถ้วยได้เลยครับ นี่ครับ คือปกติก็จะหลังจากเมื่อกี้แล้วก็ สามารถดึงฟองน้ำออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็เอามาใส่ถ้วยนะครับ ให้เหลือเพียง1 ใน 4ส่วนนะครับ ในถ้วยแล้วก็ให้ ด้านล่างถ้วยเนี่ยครับ ก็จะแบ่งเป็น3ส่วน เพื่อให้รากเนี่ยครับสามารถ ดูดกินธาตุอาหารที่เราเติมในน้ำได้เลยครับ เพราะว่าในน้ำเนี่ยเราก็จะ เติมธาตุอาหารปุ๋ย AB นะครับ เพื่อที่จะ แบบว่าให้ ผักทุกต้นในโรงเรือนของเราเนี่ยครับดูดกินธาตุอาหารได้เพียงพอนะครับ
ตรงนี้เห็นมีกล้องอยู่มีประโยชน์ยังไงอะครับ
กล้องนี้นะครับ อาจารย์ก็จะ ทำวิจัยนะครับ เกี่ยวกับ การพัฒนาการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยครับใน ระยะแรกปลูกจนถึงระยะเก็บเกี่ยวเนี่ยครับว่าในช่วงไหนมีอัตราแสงที่เหมาะสมที่พืชเจริญเติบโตได้มากที่สุดครับ
ตอนนี้ผักที่เราปลูกมีอะไรบ้างอะครับ
ตอนนี้ก็จะฝั่งนี้ก็จะมี กวางตุ้งฮ่องเต้นะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้ก็จะเป็น ผักที่ มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วมากครับ เป็นผักไทยนะครับ แล้วก็มีกวางตุ้ง ปกติครับ แล้วก็มีพวกตระกูลผักสลัดนะครับ พวก อันนี้จะเป็น green oak นะครับ แล้วก็ mini cos ครับ พวกเราก็จะแบ่งหน้าที่กันในการ จัดการนะครับ เรื่องของ การ ผลิตแล้วก็การจำหน่ายนะครับ โดยที่ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีร้านกล้าดีนะครับ ในการจำหน่ายผัก แล้วก็จะมีการ ขนส่งผักนะครับ ไปยัง ผู้บริโภคนะครับ ภายในมหาลัยครับ สามารถสั่งได้ครับ
ตอนนี้ผักที่เราจำหน่ายราคาเท่าไหร่อะครับ
ตอนนี้ 250 กรัมถึง ถ้าผักไทยครับ 350 กรัม จะอยู่ที่ 30 บาทต่อ 1 ถุงนะครับ แต่ถ้าพวกเป็นผักสลัด green oak red oak mini cos อะไรแบบนี้ก็จะ ราคา 250 กรัมนะครับ ราคาอยู่ที่ 30 บาทเหมือนกันครับ
การที่เราได้ทำกิจกรรมแบบนี้ในระหว่างเรียนมันได้ประโยชน์อะไรบ้างอะครับผม
ก็การที่ทำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ ก็จะได้เสริมทักษะด้านการ ดูพัฒนาการของพืชนะครับ ว่าระยะเวลากี่วันเนี่ยครับ ที่ผักเนี่ยครับที่จะได้มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับช่วงวัยนั้นๆ แล้วก็เหมือน เรามาเป็นนักศึกษาพืชศาสตร์เนี่ยครับ เราก็จะดูอัตราแสง ในแต่ละโรงเรือนนะครับว่า มีอัตราแสงเท่าไหร่นะครับ เหมาะแก่พืชชนิดไหนบ้างครับ
แล้วคราวนี้การที่เรามาทำกิจกรรมแบบนี้เราได้รายได้ด้วยไหมครับ
การที่มาทำโครงการผักปลอดภัยเนี่ยครับเราก็จะมี เงินเรียกว่าเงินสนับสนุนจาก ทางโครงการนะครับ เพื่อให้นักศึกษาแบ่งเป็น30%ให้กับนักศึกษาครับ ใช่ครับ แล้วก็ ในโรงเรือนเนี่ยครับทั้งหมด โครงการผักปลอดภัยเนี่ยเราก็จะไม่ใช้ สารเคมีเลยนะครับ คือปลอดสารเคมี 100%ครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งโครงการดีๆของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ เพื่อฝึกทักษะให้นักศึกษาเพื่อไปประกอบอาชีพ หรือว่าทำงานต่อไปครับ